กัมพูชาที่จังหวัดสระแก้วยังคงมีการปะทะเดือดครับแล้วก็มีข่าวเศร้าเกิดขึ้นนะครับเมื่อทหารไทยเสียชีวิตเป็นรายที่ 22 นั่นแหละครับซึ่งทางกองทัพเองก็ได้ประกาศสดุดีแล้วก็เชิดชูเกียรติกำลังพลทุกนายที่ได้อุทิศตนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละแรงกายเลือดเนื้อหรือแม้กระทั่งชีวิตครับ กองกำลังบูรพากองทัพภาคที่ 1 ปฏิบัติภารกิจป้องกันอธิปไตยในสถานการณ์ความขัดแย้งไทยกัมพูชาพื้นที่จังหวัดสระแก้วโดยมีการรบปะทะเพื่อยึดครองพื้นที่ใน 3 พื้นที่ด้วยกันครับก็คือบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาบ้านหนองย่าแก้วบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงและจากการปะทะในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาส่งผลให้สิบเอกกัมปนาททองแสงสังกัดกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติโดยสิบเอกกัมปนาทเป็นทหารนายที่ 22 ที่สละชีพในการปะทะครั้งนี้ทั้งนี้กองทัพภาคที่ 1 ขอเชิดชูเกียรติในความเสียสละทำหน้าที่ชายชาติทหารปกป้องแผ่นดินไทยด้วยชีวิตทั้งนี้จะดูแลจัดพิธีศพอย่างสมเกียรติและดูแลสิทธิ์ต่างๆให้กับครอบครัวอย่างครบถ้วนต่อไปครับ ส่วนการประชุมหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกครั้งที่ 3/2569 ในช่วงท้ายของการประชุมพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนที่ร่วมกันปฏิบัติภารกิจด้วยความเสียสละและทุ่มเท และท่านผู้บัญชาการทหารบกยังได้กล่าวสดุดีและเชิดชูเกียรติกำลังพลทุกนายที่ได้อุทิศตนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละแรงกายเลือดเนื้อและแม้กระทั่งชีวิตรวมถึงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติภารกิจเพื่อพิทักษ์รักษาอธิปไตยความมั่นคงและความปลอดภัยของประเทศชาติอย่างกล้าหาญครับ
โดยได้เน้นย้ำว่าการดูแลกำลังพลและครอบครัวรวมถึงประชาชน เป็นแนวทางที่กองทัพบกยึดถือมาโดยตลอดภายใต้พระบรมราโชบาย และนโยบายของกองทัพบกที่ชัดเจน โดยกำลังพลทุกนายล้วนมีคุณค่าและความสำคัญเท่าเทียมกัน ขอให้ผู้บังคับหน่วยทุกระดับ ดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาให้ดีที่สุด ควบคู่กับการดูแลประชาชน และร่วมกันป้องกันไม่ให้วาทกรรมที่บิดเบือน มาสร้างความแตกแยกในสังคมค่ะ
นอกจากนี้ครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้เข้าเยี่ยมจ่าเอกเทิดพงษ์ ผมนาราซึ่งสังกัดกองร้อยทหารช่างกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดกองทัพเรือครับซึ่งท่านได้รับบาดเจ็บจากเหตุเหยียบทุ่นระเบิดขณะปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้านจังหวัดตราดเมื่อวันที่ 21 ธันวาคมที่ผ่านมาส่งผลให้ข้อเท้าขาขวาขาดแล้วก็อยู่ระหว่างการรักษาพยาบาล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้แสดงความห่วงใยและให้กำลังใจแก่กำลังพลที่เสียสละปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติ พร้อมสร้างความมั่นใจว่ารัฐบาล กระทรวงกลาโหม และกองทัพ จะดูแลกำลังพลทุกนายอย่างเต็มกำลังความสามารถ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาล การฟื้นฟูร่างกาย ตลอดจนสิทธิและสวัสดิการต่างๆสำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือสูญเสียจากการปฏิบัติหน้าที่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ